สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ร้อยหกกูรูทอล์คค่ะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำนะคะอังคารพุธพฤหัสบ่ายสองโมงมาติดตามกันได้นะคะเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการนะคะแล้วก็วันนี้สุดยอดกูรูของเรานะคะรองศาสตราจารย์ร้อยตรีดรณัฐกฤช เปาอินทร์ผู้อำนวยการหลักสูตร เอ็ม พี เอ กรุงเทพมหานครหรือว่านิด้านะคะก็คือสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นั่นเองนะคะอาจารย์มิกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ๊กอนุมาครับผม
ค่ะโอ้โหวันนี้คุยกันต่อเนื่องเมื่อวานหลายท่านบอกว่าฟังอาจารย์มิกพูดเรื่องของผู้นำผู้บริหารเอ่อเราก็พอรู้แล้วนะว่าผู้นำผู้บริหารเขาต้องมีคุณสมบัติยังไงนะฮะท่านผู้ฟังแล้วเราก็เลยขออนุญาตนะฮะคนที่อยากจะมาเป็นผู้นำผู้บริหารประเทศไทยตอนนี้ก็มีหลายคน
เยี่ยมเลย ครับ
เมื่อวานอาจารย์มิกก็กรุณาอธิบาย
ครับด้วยความยินดีครับผม
จุดเด่น
จุดเด่นครับผม
นะฮะคุณสุดารัตน์ไปแล้วคุณกรณ์ไปแล้วคุณพิธาไปแล้วคุณวราวุธไปแล้ว
ครับ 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 ครับ
นะฮะคุณ
คุณจุรินทร์
คุณจุรินทร์ก็ไปแล้ว
ครับ
เหลืออีกสองท่านใช่ไหมคุณอนุทินก็ไปแล้วนะฮะคราวนี้เหลือลุงเออท่านประวิตรค่ะลุงป้อมอ่า
ไปแล้ว ท่านประวิตรนะท่านประวิตรครับ
ค่ะอ่ะ ผู้บริหารผู้นำแบรนด์ของลุงป้อมเป็นยังไงบ้างคะอ่า
ผมผมชอบนะครับโดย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 ส่วนตัวเนี่ยผม อันนี้อันนี้ไม่
<laughs> อธิบายนอกเหนือจาก
ไม่ใช่หมายถึงว่ากำลังกำลังจะพูดอธิบาย
แต่ว่าอาจารย์มิกก็ชอบหลายหลายท่านชอบในอ่าชอบในข้อดีหลายท่านไม่ได้เราต้องเป็นกลางอาจารย์มิกอ่า
ผมชอบทุกคนแหละครับผมชอบทุกคน เป็นกลางคือชอบทุกคนฮะชอบทุกคน
ชอบทุกคนชอบทุกคน
นะฮะก็ ลุงป้อมเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ใจดี ในภาพที่เรามอง
โอ้ character ก็บอกสิคะอืม
ครับครับแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นมือประสานสิบทิศ
อ่ะ
นะครับแล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะสนับสนุน
ค่ะ
ผู้คนที่มีความรู้ความสามารถนะครับให้ได้ทำงานในสิ่งที่ช่วยเหลือประเทศชาติได้
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือ เอ่อเป็นการ รักความสามัคคีของคนในชาติ
อ๋อ
ประสานพลังเพื่อประเทศไทยของเรา
สามารถจับมือได้ทุกพรรค
อันนี้ก็เป็นลักษณะ ก็ สโลแกนอะไรก้าวข้ามความขัดแย้ง
คนตั้งสโลแกนนี่ดีมากนะฮะอันนี้คือ
<laughs> ดี
ลุงป้อมอ่านะคะลุงป้อมนะฮะคุณประวิตรต่อไปลุงตู่อ่าท่านนายกเรา
ครับผม ครับ ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านเป็นบุคคลที่มีความเด็ดขาด
ค่ะ
นะครับเป็นผู้นำในยุควิกฤตได้ดี
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าเรามองในมุม ให้ลึกซึ้งแล้วเนี่ย ท่านประยุทธ์เนี่ยก็ช่วยประเทศไทยผ่านวิกฤตมาได้หลายครั้งเหมือนกันนะ
อือฮึ
อย่างเช่นโควิด สิบเก้า
ค่ะ
เราก็ต้องยอมรับนะว่าการทำงานเนี่ยมันมีความจำเป็นต้องใช้ความเด็ดขาด นะครับซึ่ง character ผู้นำอย่างท่านประยุทธ์ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ
ก็เหมาะ
ก็เหมาะครับ
แต่ตอนนี้โควิดหมดแล้วนะคะ
ก็อันนี้ก็ก็ก็แล้วแต่
ก็ดูสถานการณ์ต่อไปอืม
<laughs> ครับผมก็ดูสถานการณ์ต่อไปครับว่าว่าจะเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ อันนี้คือจุดเด่นนะของของผู้ที่จะมาเป็น มีโอกาสที่จะมาเป็นผู้นำประเทศไทยเรา แต่คราวนี้ในส่วนของผู้นำอย่างที่บอกนะ
ครับ
คนที่จะเป็นผู้นำเนี่ยคือโลกมันเปลี่ยน
ครับ
นะโลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าหากเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างอ่าให้อาจารย์มิกช่วยช่วยลงในในรายละเอียดโดยเฉพาะคนที่จะไปเป็นผู้นำ หน่วยงานรัฐที่ส่งผลกระทบถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะ
ครับ อันดับแรกเลยต้องเข้าใจก่อนว่าการทำงานกับเรื่องส่วนตัวเป็นคนละสิ่งกัน
อ้าวทุกวันนี้ผู้นำเราการทำงานกับเรื่องส่วนตัวนี่เป็นเรื่องเดียวกันเหรอคะ
จริงเหรอครับ <laughs> ถ้า
<laughs> ต้องแยกใช่ไหมต้องแยกให้ออกอืม
ต้องแยกครับเพราะว่าเรื่องส่วนตัวไม่ควรเปลี่ยนแปลง รักไม่เคยจะต้องเปลี่ยนแปลงถูกไหมแต่ถ้าเรื่องการทำงานต้องปรับตัวต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราไม่ได้รับผิดชอบตัวเองอย่างเดียว
อื มค่ะ ค่ะ
เรารับผิดชอบคนจำนวนมหาศาลยิ่งในประเทศไทยคนเท่าไหร่ครับเกือบเจ็ดสิบล้านคน
โอ้โห ใช่ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับโลกยุคใหม่เข้าใจตลาดเข้าใจความสุขของคนในชาติ
อือฮะ
หน่วยธุรกิจ มุ่งหวังผลกำไร
ค่ะ
ภาครัฐ มุ่งหวังสร้างความสุขของประชาชนแต่ความสุขนั้นมันต้องมีเงินด้วย
ความสุขของประชาชนอ่า
ถูกไหมครับไม่งั้นเนี่ยเงินเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นมันก็คือต้อง
อืม ถูก
balancing สิ่งเหล่านี้นะครับ
แสดงว่าคนที่เป็นผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐไม่ใช่รู้เรียนรู้เฉพาะเรื่องของการใช้เงินเพื่อดูแลประชาชนแต่ต้องเรียนรู้การหาเงินด้วยเหรอคะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับการหาเงินเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เรียนรู้การหาเงินโดยตรง
ค่ะ
แต่มันก็เหมือนกับคุณพ่อหรือคุณแม่ที่ดูแลลูกที่เติบโตขึ้นมา คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของการทำธุรกิจ แต่จะทำยังไงให้ลูกมีชีวิตรอดอยู่ได้ก็คือต้องสนับสนุนเขาให้เขามีเวทีสนับสนุนเขาให้เขาเนี่ยไปต่อได้เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานภาครัฐอาจจะไม่ได้เก่งเท่าคนเอกชนในแง่มุมของการหารายได้แต่จะต้องเป็นผู้สนับสนุนที่ดีให้เขาเนี่ยสามารถไปสร้างรายได้ให้เขาเป็นเขาเรียกว่าก็คืนกลับมาเป็นภาษีเพื่อดูแลคนที่อยู่ในครอบครัว
ค่ะ
ชาวไทยของเรา
อืมแสดงว่าผู้บริหารก็ต้องมีสัญชาตญาณของนักการตลาด
ถูกต้องครับแน่นอนต้องเข้าใจตลาดต้องเข้าใจผู้บริโภคเข้าใจหัวอกคนในครอบครัว
อ้าวแล้วอย่างอาจารย์มิกหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์กรุงเทพมหานครนิด้าที่บอกว่าเหมาะสำหรับผู้บริหารไปเรียนแล้วจะสอนเรื่องการตลาดสำหรับผู้บริหารได้ด้วยเหรอ
แน่นอนครับในในเรื่องของนโยบายสาธารณะเราก็ต้องเข้าใจเรื่องการตลาดการทำนโยบายขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นนโยบายระดับสูงหรือจะเป็นกิจกรรมเราต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย
อือ
นะครับการได้รับความร่วมมือหรือ participation
ค่ะ
การมีส่วนร่วมของประชาชนกับภาครัฐเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราเข้าใจการตลาดเข้าใจการสร้างแบรนด์อันนี้สำคัญ
อ่า แสดงว่าผู้บริหารโดยเฉพาะผู้บริหารภาครัฐเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณต้องรู้เรื่องของการตลาด
ครับ
ช่วยได้
ช่วยได้ครับและจำเป็นอย่างยิ่งด้วยเพื่อจะได้เข้าใจ mindset ของนักธุรกิจเข้าใจ mindset ของคนที่ทำ เอส เอ็ม อี เข้าใจ mindset ของคนที่หาเช้ากินค่ำ
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ คือเคยได้ยินนะนะคุณผู้ฟังเขาบอกว่านักธุรกิจเนี่ยเขาทำงานเขามีเป้าหมายอ่าต้องต้องคือต้องได้ผลกลับมาเพราะว่าเงินเนี่ยมันหายาก
แล้วต้องหล่อเลี้ยงคนในองค์กร
ใช่แล้วเขาหาของเขามาเองแต่ในมุมกลับกันเนี่ยบางคนก็จะมองว่าหน่วยงานภาครัฐมีเงินภาษีมารออยู่
ถูกครับ ถูกครับ
ไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปสู้หาเอง
ดิ้นรนน้อย ครับในแง่นั้น
ฉะนั้น การใช้งบประมาณบางทีก็อาจจะ ไม่ได้เข้มข้นมากนัก
ครับ
หรือว่าผลงานที่ออกมาก็ ยังไงก็ไม่มีคำว่าเจ๊ง
พอสมควร
อ่า
อ่า
เราเรามีวิธีหากลยุทธ์หรือหาอะไรที่มาช่วยทำให้หน่วยงานรัฐเนี่ยเข้มแข็งขึ้นได้ไหมคะ
อันดับแรกเลยนะครับผมคิดว่าต้องเข้าใจ mindset ก่อนว่าภาครัฐเนี่ยเหมือนกับ เป็นคนในครอบครัวเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลลูกๆถ้าสมมุติว่าลูกๆเนี่ยนะครับ
อือหือ
สร้างรายได้ได้น้อย
ค่ะ
องค์กรเขาอยู่ไม่ได้เก็บภาษีได้น้อยสุดท้ายภาครัฐก็จะไม่มีเงินงบประมาณเพียงพอ
ใช่
ที่จะรันต่อไปเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็น
ใช่
mindset แรกที่สำคัญของคนที่ทำงานภาครัฐว่าต้องเข้าใจกันว่าภาคธุรกิจสำคัญอย่างไร และเราจะทำอย่างไรที่จะเหมือนกับ สร้างถนนที่เพิ่มเลนให้เขาวิ่งได้
คือถ้าอาจารย์มิกพูดอย่างนี้นะพี่ปุ๊กว่าอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
กรมสรรพากรหรือหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดกระทรวงการคลังจะเห็นด้วย
ครับครับ
เพราะว่าเขาเขาอยู่ฝ่ายหาเงินแต่กระทรวงอื่นนี่โอ้โหสงสัยต้องเติม
ครับครับ ก็ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้พูดคุยกันได้
อืม
ก็อยู่ที่การให้ข้อมูลหรือการประชาสัมพันธ์เนี่ยมากน้อยเพียงใด
อ่า
นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามีเพื่อนอยู่หลากหลายวงการทั้งภาคธุรกิจด้วยเราเป็นคนนี้อยู่ในภาครัฐแต่ไม่ใช่คบเฉพาะคนในภาครัฐนะเราต้องคบคนที่ทำธุรกิจทีนี้มันจะเห็นอกเห็นใจกันและเข้าใจบริบทภาพกว้าง
ค่ะ ค่ะ ก็จะปรับ mindset ได้เยอะขึ้นอืม
ใช่ แล้วภาคแล้วภาคเอกชนก็ต้องเข้าใจคนภาครัฐด้วย
หมายความว่าอย่างไรเอกชนทำไมต้องเข้าใจภาครัฐอ่ะเพื่อ
ก็เข้าใจ mindset ของเขา
อ๋อ
แล้วก็ทำยังไงที่จะทำงานประสานกันได้บางทีเนี่ยเอกชนไม่รู้ว่าภาครัฐรู้หรือไม่ จะได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเขาจะได้ดีไซน์นโยบายที่เหมาะในการสนับสนุนภาคเอกชนด้วย
โอ้โหตอนนี้อาจารย์มิกกำลังเอาซุนวูมาใช้แล้วนะฮะ <laughs> รู้เขารู้เราใช่ไหมเนี่ย
ครับครับเอง
อ๋อคราวนี้ในส่วนของตัวผู้บริหารเนี่ยนะฮะ
ครับ
อย่างที่บอกว่าเรื่องการหางบประมาณเรื่องการใช้งบประมาณ
ครับครับ
อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นก็คือเราไม่แน่ใจว่าการคือถ้าเอกชนเราจะชัดนะฮะว่าต้องประเมินผลงาน
ครับครับ
นะฮะว่าจะไปต่อหรือจะจอด
ครับ
ภาครัฐเขาก็มีเหมือนกันใช่ไหมฮะ
คือภาครัฐเนี่ยก็จะเป็นการประเมินผลงานแต่ว่าแน่นอนว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยเราก็อยู่ถึงหกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นมันมันความสำคัญก็คือว่าการรับเข้ามาแรกรับเนี่ย
ดีมากใช่
จึงมีความสำคัญที่จะต้องมองคนให้ขาดว่าคนคนนี้เมื่ออยู่ตั้งแต่สมมติอายุยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดไปตั้งถึงหกสิบเนี่ย
เออ
เขาจะช่วยประเทศอะไรได้บ้าง
ถูกต้อง
อันนี้สำคัญมาก
ใช่
เพราะเขาอยู่ยาวเลย
แล้วทุกวันนี้วิธีวิธีเลือกคนเข้ามาสู่ระบบราชการสอบกพเขามีสอบรอบหนึ่งรอบสองใช่ไหม
ฮะฮะภาคกภาคอะไรก็
ดีไหม การการคัดเลือกบุคลากรทำนองนี้
ก็อันนี้ต้องไปดูในรายละเอียด
มีข้อเสนอดีๆไหมอย่างเช่นต่างประเทศก็ดีหรือว่าแม้แต่องค์กรเอกชนก็ตามนะอาจารย์มิกมีที่ไหนที่เขาหาคนเข้ามาทำงานได้ด้วยความน่าสนใจน่าเอามาเลียนแบบมีไหม
คือคือผมว่าต้องเข้าใจระบบนี้ก่อนครับ
อ่า
ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรารับคนเข้ามานะครับรับคนเข้ามาไม่ยากนัก
อือหือ
มันก็อาจจะส่งผลต่อระบบ แต่ถ้าเรารับคนยากหรือว่ามีการประเมินเรื่องของการต่อสัญญาจ้างหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อคนหรือความเชื่อมั่นของคนในองค์กรมันต้องหาจุด balance ให้ได้
โอ้โห
ครับต้องมาคิดระบบอะฮะว่าระบบในอนาคตเนี่ยถ้าเราจะจ้างงานคนที่เป็นข้าราชการเนี่ยจนถึงหกสิบ
ค่ะ
มันคุ้มตรงไหน
อืมอืม
ใช่ไหมอันนี้อันนี้สำคัญแต่เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติเราไป
ค่ะ
strict มากว่าเฮ้ยให้ต่อสัญญาแบบนี้แบบนี้คนที่ทำงานเนี่ยก็จะอาจจะไม่เต็มร้อยในความรู้สึก
อย่าง แนวโน้มทุกวันนี้นะคุณผู้ฟังเราจะเห็นว่าหน่วยงานราชการพยายามจะดาวไซด์
ครับ
ก็คือลดขนาดองค์กรหรือลดจำนวนบุคลากรในในหน่วยงานรัฐนะท่านผู้ฟังอย่างเช่นข้าราชการเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นอะไรนะพนักงาน
ครับ พนักงานราชการอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะอ่า
อ่าหรือลูกจ้างเนี่ย
ครับลูกจ้าง
ทำนองนี้นี่ถือว่าเป็นการ
ครับสัญญาจ้าง
อ่าเป็นการบริหารงานที่เหมาะในทิศทางยุคนี้ หรือส่งผลไปในอนาคตไหมฮะอาจารย์มิก
มันอยู่ที่มุมมองครับพี่ปุ๊กผมอธิบายอย่างนี้เลยว่า
อืมอ่าอ่า
คือ คือผมเองเนี่ยเป็นมาหมด ข้าราชการผมก็เคยเป็น วันนี้ก็เป็นพนักงานของรัฐ
อ่า อ๋อค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าผมได้ต่อถึงหกสิบอย่างเงี้ยครับ
โอ้ค่ะอ่า
คือแต่แต่มันก็จะมีลักษณะของการต่อสัญญาอย่างมหาวิทยาลัยเนี่ยมันออกนอกระบบใช่ไหมครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ใช่ อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าเรารับแล้วอยู่ถึงหกสิบ แน่นอนว่าเขาจะมีความผูกพัน ผูกพันกับองค์กรแล้วมีความรักว่าเป็นครอบครัวของเขา
เพราะเขาอยู่นาน
เขาอยู่นานเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงที่ทำให้เขาเนี่ย
อ่า
มีแรงกระตุ้น มากขึ้น
อือหือ
อ่าคือเขามีความมั่นคง เบิกสวัสดิการเรื่องรักษาพยาบาลเรื่องอะไรเนี่ยครอบครัวเขาสบายเพราะนั้นเขาจะมีความรู้สึกรักในองค์กรมาก
คือถ้าจะว่าไปแล้วนโยบายภาครัฐนะอาจารย์มิกคุณผู้ฟังเราแลกเปลี่ยนกันนะ
ครับครับ
คือคิดว่าภาครัฐอ่ะเขาก็คงอยากจะให้คนทำงานทุกคนอ่ะมีความสบายใจเขาถึงให้สวัสดิการเรื่องรักษาพยาบาลพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ จะได้ทำงานก็ทำไปไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะ
ใช่ แต่บางคนบอกไม่มีสิทธิ์ไล่เราออกแล้ว <laughs> เพราะเป็นราชการก็เลยอาจจะ
ถูกต้อง
ชิลไหมอาจารย์มิกมีวิธีไหนที่แบบไม่ให้เครื่องเดินช้าไหม
คือคือคือผมว่าต้อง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 สร้าง mindset ของคนนะครับ
อ่า
ต้องให้คนรู้สึกถึงความรับผิดชอบนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้คิดตรงนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าในมองในมุมที่ที่พี่ปุ๊กถามอีกก็คือว่าถ้าเป็นการต่อสัญญาล่ะเป็นลูกจ้างหรือเป็นพนักงานสัญญาจ้างตามสัญญาหนึ่งปีสองปีห้าปีสิบปีอะไรก็แล้วแต่ให้แบบนี้มันจะไม่ค่อยมีความผูกพันกับองค์กร
มันจะ
เพราะมันมองว่าองค์กรไม่ได้ดูแลเขาเต็มร้อย
อ๋อ
คือองค์กรก็ไม่ได้เต็มร้อยกับเขา
ค่ะ
แล้วถามว่าในอนาคตถ้าเขาไปได้ดีเขาอาจจะไปเลย
แสดงว่าถ้าคุณเลือกจะใช้วิธีการเป็นสัญญาจ้างปีต่อปีสองปีต่อสามปีคุณต้องทำให้องค์กรคุณเนี่ยดีมากๆดีจนคนอยาก
ดึงดูดมากมีเสน่ห์
คนไม่อยากไปไหนอะต่อให้เป็นรายปีฉันก็ยังอยากอยู่ที่นี่เพราะว่า
ไม่อยากไปไหน อยากอยู่ที่นี่
ได้ดีมากอย่างนั้นไหม
ใช่ไปที่อื่นฉันก็แย่กว่าเดิมถอยหลังเข้าคลองทำไมฉันไม่อยู่นี่ล่ะเพราะมันดีมากเขาก็มีมีเขาเรียกว่า incentive ที่จะอยู่ต่อแต่ถ้าเกิดว่า
อืม
องค์กรเนี่ยนะครับไม่ได้ดีขนาดนั้น
โอ้เจอที่ดีกว่า
เขาพร้อมที่เขาจะไปเลยนะเพราะว่าองค์กรก็ไม่ได้ดูแลเขาเต็มร้อยไงคือคือมันเหมือนกับว่ารักฉันเต็มร้อยไหมคุณรักฉัน สามสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ฉันต้องจำเป็นต้องรักคุณร้อยไหม
โอ้อันนี้มันเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะถ้าหากว่า
เป็นกลยุทธ์ครับ
องค์กรไหนเลือกที่จะบริหารพนักงานเป็นแบบสัญญาจ้างเนี่ยคุณต้องทำให้องค์กรคุณเนี่ยว้าวมาก
ว้าวแล้วมันเป็น business พี่ปุ๊กคือหมายความว่า
อ่า
nothing personal นะไม่มีเรื่องส่วนตัวกันนะ
เออเออเออ
คือโกรธกันไม่ได้นะเพราะคุณก็ยังมาบอกว่าฉันต้องทำแบบนี้ถึงจะต่อสัญญาให้ฉัน
อืม
เพราะนั้นฉันกับคุณก็ก็ไม่ได้มีความผูกพันอะไรกันไม่ได้คนในครอบครัวเราเป็นนักธุรกิจกัน
เออ
เนี่ยนี่มันจะเป็นอย่างนี้แต่ราชการเนี่ยเขารักเขารักองค์กร
อืม
ว่าเฮ้ยโอ้เขาอยู่มาตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้แล้วเขาภูมิใจ
อือฮึ
นะครับผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าเราจะทำยังไงล่ะที่จะมาหาจุดสมดุล
ใช่ใช่ใช่
นะพี่ปุ๊กพูดน่าสนใจมาก
อันนี้มันเรียกว่าได้อย่างเสียอย่างเลยก็ว่าได้นะคะ
ได้อย่างเสียอย่างครับ ครับ
โอ้โห ยาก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 นี่นี่คือเรื่องของการบริหารคน
ยากครับยากยากยาก คนครับ
นะฮะยังไม่หมดนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องของการบริหารเพราะวันนี้เราคุยกับผู้อำนวยการหลักสูตร เอ็ม พี เอ กรุงเทพมหานครหรือนิด้านะฮะฉะนั้นเป็นหลักสูตรที่เรียกได้ว่าปั้นผู้บริหาร
ครับ
เสริมอาวุธให้ผู้บริหารแล้วก็ตอนนี้ยังโฆษณาได้นะฮะรับสมัครนักศึกษาอยู่
ครับครับขอบคุณครับ รับสมัครอยู่ครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดฮะตั้งแต่บัดนี้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็มาเป็นในครอบครัวของเรา
ใคร ใครมาเรียนบ้างทุกวันนี้เนี่ยอาจารย์มิก
โอ้ มีทั้งข้าราชการนะครับผู้ใหญ่ก็มีนะครับแล้วก็มีทั้งระดับปฏิบัติการก็มีเพราะว่าอยากจะเติบโตไปแล้วก็พอไปถึงวันที่เขาเรียกเตรียมเสื้อผ้าไว้พร้อมในวันที่จะต้องออกงาน
อืม
ก็มาเรียนรู้ก่อนเลยนะฮะแล้วรวมถึงเอกชนบางทีก็มาเรียนก็อยากรู้
อืม ค่ะ
mindset ภาครัฐเหมือนกัน
ก็ดี
จะได้ประสานทำงานร่วมกัน
เอาเป็นว่าใครรักความก้าวหน้าใครอยากพัฒนาตัวเองก็หาที่เรียนกันเพิ่มเติมนะจะมาเรียนนิด้าก็ได้
ครับ
นี่นะฮะเราช่วยกันนะฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะเพราะวันนี้เราเจาะลึกนะเรื่องของผู้นำเรื่องของผู้บริหารนะยังไม่จบเวลาผู้นำผู้บริหารเขาเจอปัญหาเนี่ยวิธีการคิดแก้ปัญหาเนี่ยมันต้องคิดแก้ปัญหายังไงยุคนี้นะสูตรเดิมๆใช้ได้ไหมห้ามพลาดนะกับท่านรองศาสตราจารย์ร้อยตรีดรณัฐกฤต
ครับ
เปาอินทร์ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ